งองหมุดตัวหมุดตุคอยนะมีรถมาหาจักพุนะ รถนครหลวงเวียงจันทน์พุนะรถมาตั้งแต่สปปลาวพุ่นก่อนนี้นะพุนะพุนะพุนะนี่แต่รถตู้ มาแต่สปปลาวล้วนๆนี่นะ อุ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายคลิปก่อนพี่ถ่ายคลิปก่อน ทีมทัวร์ ทีมทัวร์ไปรถทีมตะแกน พูนะรถมาแต่สปปลาวล้วนๆอืมสิพาตุค่อยไปเที่ยวลาวโอ้ยพูนะจักคันบุพูนะจักคันบุพูนะ
เส้นทางนี้เมื่อสิบปีที่แล้วเคยพาที่พี่ดำรงลงข้างทางมาแล้ว
เออ พูนะ
เดี๋ยวก็และรถนำคันนี้แหละนะครับ
นี่แหละจักคันบุนี่นะพูนะจอดเทียงแล้ว
รอบนี้เสียดายพี่ดำรงไม่ได้นั่งกับผม
พูนะคณะทัวร์พูนะพี่น้องคณะทัวร์นางรออยู่ เออเป็นการนำร่องการทัวร์สองฝั่งไทยลาวอืมโดยเฉพาะจังสองฝั่งโค้งแถวจังหวัดเลยเนี่ย
ต้องถ่ายรูปวิดีโอทุกอย่างไว้
เออเพิ่นก็สิพาไปเบิ่งว่าแหล่งท่องเที่ยวทางฝั่งไทยมีหยังฝั่งลาวมีหยังอย่างนะ มื้อนี้สิไปฝั่งไทยก่อนมื้อนี้เพราะทันความฝั่งลาวเที่ยเออว่าใครมาเที่ยวสองฝั่งไทยลาวนี้จะได้ทั้งเที่ยวทั้งไทยเที่ยวทั้งลาวไทยคือฝั่งจังหวัดเลยเนี่ยมีที่ไหนบ้างและฝั่งลาวเนี่ยมีที่ไหนบ้างและจุดข้ามคือจุดไหนเนี่ยจุดข้ามเป็นจุดของจังหวัดเลยนะเราต้องติดตามตอนต่อไปเนี่ยสิพาเอารถลอยข้ามแม่น้ำโขงนำกันข้ามแม่น้ำโขงทางจังหวัดเลยเนี่ยจุดใดต้องติดตามตอนต่อไปพี่น้อง นี่นะนี่นะนี่นะ คุณนะพานะท่องเที่ยวอืม อันนี้มา อันนี้รถนี้มาเตสปปลาวบัดนี้เนี่ย
ครับผม
เออแล้วข้ามมาห่างได้นี่นะ
นี่เพื่อนออกชื่อให้นะเอาบ้านวังครับ
ครับ บ้านวัง เมียงได้เหรอ
บ้านวังอันโคกไผ่
โอ้ปักสมเนี่ยติ
ครับ
เออแล้วก็มาเตะป๊อบเวียงจันทน์พุ่นติ
ครับผม
เออ พี่น้องเนี่ยเพิ่นขับรถมาแต่เวียงจันทน์ผัวมาหาพี่น้องฝั่งไทยนะ
พี่น้องคนลาวมาครับพี่น้องฟังไทย
เออพี่น้องฝั่งลาวมาครับฝั่งไทยอืมบ่เคยขี่เรือขี่รถข้ามข้ามแม่น้ำโขงจากเทียบัดนี้เพิ่นเสี่ยวพารถขี่ข้ามน้ำเนาะ ปาดโธ่เออโอ้ยตื่นเต้น <laughs> อืมปาดโธ่ โอ้ยผู้บ่าวเมียงลาวคือรอให้ได้เว้ยเมืองไทยผู้บ่าวเมียงลาวเนี่ยนี่ สบายดีสบายดี เอออยู่หุ่นเพิ่นเบาๆคือเมียงเลยเนาะ อันนี้มาแต่เวียงนี่สิเว้าซะนี่ติ เอ
อันนี้ผู้บ่าวรุ่นใหม่อันนั้นผู้บ่าวรุ่นเก่า
อ เออผู้บ่าวรุ่นเก่ากับหัวงอกคือจังฟังไทยอยู่เนาะ เอ้ยขอบใจขอบใจ เนี่ยพี่น้องรถจอดรออยู่แถวนาสลักกลางนี่นะแต่ว่ามื้อนี้นะอยู่ฝั่งไทยคนเด้อ
อ่าเซียงอึ่งไทยเลย
บ่ได้ความ บ่ได้
พี่บ่าวไทยใต้
บ่ได้ข้ามไปฝั่งลาวเถียมื้อนี้นะวันแรกจะเป็นจุดท่องเที่ยว
พี่ใหญ่ป้อ น้องแมสซี่มาถ่ายรูปกันตรงนี้จ้าถ่ายรูป
ในฝั่งจังหวัดเลยครับผมเป็นการท่องเที่ยวสองฝั่งไทยลาวแต่วันนี้เราจะอยู่ฝั่งไทยก่อนเป็นการ
ถ่ายรูปสามัคคีกันหน่อยนะถ่ายรูปสามัคคีกันหน่อยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โฆษณาโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวสองฝั่งไทยลาวนะโอ้เพื่อนเอิร์ธไปถ่ายรูปแล้วเพื่อนเอิร์ธไปถ่ายรูปแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน
มามามาทุกคนถ่ายรูปเท่าที่มี ถ่ายรูปเท่าที่มี